Action ไว้เหนือทำอะไรวะ
พี่จังไม่รู้เหรอวันนี้เขามีโปรส่งฟรีอ่ะ
เค Betta Rider ส่งฟรีเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ Betta Rider
กลับมาแล้วนะครับกับการแบ่งปันปลากัด ราคาประหยัดกระเป๋า
กับโปรโมชั่นส่งฟรีวันเดียวเท่านั้น ทางการติดต่อผ่านทาง Facebook Betta Rider
ส่งฟรีเฉพาะผู้ติดตามทางช่อง YouTube เท่านั้น
Betta Rider โยโย่
มาเริ่มกับตัวแรกกันเลยนะครับกับรหัส B99 ราคา 200 บาท เรามาดูสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับดู mark สวยมาก เส้นกระโดงหลังถือว่าคมมากนะครับแบบนี้มาดูนะครับหางใบโพชัดเจนนะ mark สวยยืนน้ำสวยมากนะครับกับตัวนี้ ใครที่ได้ไปนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับการที่จะไปฟอร์มทำการประกวดหรือว่า อนาคตจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มเนี่ยถือว่า marking สวยมากครับ ตัวต่อไปนะครับกับรหัส B16 น้องราคา60 บาทเองนะ ถือว่า สวยนะ marking สวย อาจจะมีแบบว่าใช้น้ำโดนกัดกร่อนไปบ้างนะครับแต่รวมๆถือว่าสวยนะกับราคา60 บาท ตามกติกานะครับผู้ปิดนะครับต้องมียอด100ขึ้นไปนะถึงจะส่งฟรี แล้วก็ติดตามช่อง YouTube Betta Rider เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้องหลายๆมุมนะครับชัดๆถือว่าสวยนะตัวนี้โอ้โหดูหางใบโพดิดูก้านแต่ละเส้นดิ ถือว่าสวยมากนะครับตัวนี้ เรามาดูรหัสต่อไปนะครับกับ B2 ราคา300 บาท ตัวนี้ถือว่าเป็น top ที่สุดในคลาสนี้แล้วนะครับ โหดูความอลังการของน้องดิ ดูน้องกล้วยแขกดิ marking สวยมากเลยนะกระโดงชายน้ำไม่มีทิฏฐินะครับสำหรับใครที่ชอบนะบึ้มๆแบบนี้ก็จัดได้เลยนะครับราคา300เป็นผู้ติดตามส่งฟรีนะครับปกติค่าส่ง55 บาท ชุดนี้นะฮะพ่อสีเข้ม ไล่สีเข้มนะครับมาตีกับแม่คาร์บอน จะดูลักษณะรูปทรงนะว่าปลามีตัวยาวมากเพราะปลาเพิ่ง F2 นะทำไล่ F เรามาดูกับตัวต่อไปนะครับเราข้ามกระโดดมาแฟนซีบ้างนะครับนี่คือ Black Mamba สายพันธุ์ของทางบ้านนะครับ รูปทรงสวยตัวยาวนะครับแล้วก็หน้ากากมีความขาวหูสีขาวนะครับแต่ตัวนี้จะหูขาวแค่ข้างเดียว ดู mark ชายน้ำสวยมากเลยนะครับใครที่สนใจนะครับ B26 150 บาท บอกก่อนนะครับสายพันธุ์ Black Mamba เป็นสายพันธุ์ที่บ้านนะนำ Black Dragon Snow นะครับมาตีเข้านะ จนเกิดเราพอมาตีย้ำ F อ่ะมันจะมีสีดำเข้ามาที่ตัวนะครับแล้วเราก็ ใส่แม่ซามูไรยัดเข้าไปอีก F นึงนะครับแล้วก็ไล่ F จนมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับสังเกตเลยว่าปลาเนี่ยหน้ากาก แล้วหูที่เป็นสีขาวนะครับแล้ว marking แล้วตัวนี้ตัวเมียก้านโตมากนะสังเกตก้านเห็นไหม สำหรับท่านใดนะฮะที่มองหาแม่พันธุ์ประเภทซามูไร Black Dragon Black Mamba นะครับอยากให้ลองมาดูที่ฟาร์มเรานะครับ แม่พันธุ์ชุดนี้นะฮะอายุ4 เดือน ถือว่าเป็นวัยที่น่าทำการผสมพันธุ์มากๆนะครับ ต่อไปนะครับกับรหัส B7 เรามาดูปลาราคา 100 เราย้อนมาดูปลาราคา 100 กันครับ ให้ดู marking ดูเส้นหางนะ ต้องขออภัยนะครับ บางทีภาพเสียงไม่คมชัดยังไง ด้วยความไม่สะดวกยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เรามาดูดิปลา 100 ดู marking ดิ แล้วก็ตามมาติดๆนะครับกับรหัส B77 นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 100 บาท จะมีบางช่วงที่ภาพคมชัดนะครับ แล้วก็บางช่วงที่ภาพเบลอนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะ B77 marking ก็สวยนะ ให้ดูชายน้ำคมมากคมมากกว่านี้ก็คัตเตอร์แล้วนะครับ ต้องขออภัยในบางคลิปนะครับ บางคลิปก็ชัด บางคลิปก็ไม่ชัด แต่ว่าบางคลิปเนี่ยแสงถึง บางคลิปอาจจะไม่มีแสงนะครับ และด้วยความตื่นกลัวของสายพันธุ์นี้ทำให้แบบว่าทำการถ่ายได้ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ
ส่งฟรีวันเดียวเท่านั้น
คนที่สนใจปลานะฮะ ติดต่อช่องทาง Facebook Betta Rider นะครับ แล้วกิจกรรมถัดไปนะฮะ อย่าลืมติดตามนะครับ YouTube Betta Rider ด้วยนะ ตอนนี้ครบ 400 sub และกำลังทำกิจกรรมแจกยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ